สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะพามาฝึกทำข้อสอบ NT นะครับ ข้อที่ 22 นะครับ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูก็ตามสไตล์เดิมนะครับ ตัดบางคำเพื่อดึงสมาธิให้นักเรียนอ่านนะครับ
ขอเชิญหมายเลข 36 ค่ะ
ร้านอะไรครับแบบนี้น่าจะเป็นร้านอะไร ที่ขายของร้านค้า ขายน้ำจุดๆไม้น่าจะเป็นน้ำอะไรกับเกี่ยวกับไม้เนี่ยผลไม้นะครับ นี่เขามีข้อมูลให้เราดูนะครับ มีน้ำส้ม น้ำอะไรเจี๊ยบ ใส่อะไรน้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็มีน้ำอะไรใยน้ำลำไยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มบอกหน่วยปริมาณน้ำส้มหน่วยเป็น3ลิตรน้ำกระเจี๊ยบ1ลิตร7กับอีก700มิลลิอะไรครับ ปริมาณของน้ำต่างๆนะครับ หน่วยมันจะเป็นลิตรเป็นมิลลิลิตรนะครับ หน่วย1ลิตรเนี่ยมันจะเยอะกว่ามิลลิลิตรนะครับ 1,000 มิลลิลิตรถึงจะได้เท่ากับ1ลิตรพอดีนะครับ อันนี้ก็600อะไรลิตรมิลลิลิตรนะครับ ทีนี้ตัวสำคัญที่เราจะต้องอ่านนะครับ ก็คือจากข้อมูลขายจากข้อมูลขายจุดๆกระเจี๊ยบขายอะไรกระเจี๊ยบ ก็บอกแล้วเมื่อกี้น้ำกระเจี๊ยบ รวมกับน้ำลำไยน้อยกว่าหรือมากกว่าน้ำส้มเท่าใดนะครับ น้อยกว่า หรือมากกว่านะครับ มันก็ต้องทำยังไงครับ ก็ต้องเอาน้ำกระเจี๊ยบกับน้ำลำไยมารวมกันนะครับ การที่จะรวมกันในปริมาณของน้ำนะครับ ก็จะต้องเขียนลิตรไว้แล้วก็มิลลิลิตรไว้แล้วก็เอามาบวกกันในลักษณะของทำเป็นหน่วยลิตรกับมิลลิลิตรนะครับ แบบนี้นะครับ มันไม่ใช่การบวกเลขธรรมดานะครับ มันเป็นการบวกปริมาณของน้ำนะครับเราก็มาดูนะครับว่าน้ำกระเจี๊ยบนะครับ มีปริมาณเท่าไหร่ เขียนไว้ก็ได้นะครับ เหมือนคุณครูนะครับ หรือนักเรียนจะบวกไปเลยก็ได้นะครับ บางคนรู้แล้วก็ทำไปเลย
ขอเชิญหมายเลข
แต่อันนี้คุณครูเขียนนะครับ
37
เผื่อ
ค่ะ
ใครไม่รู้นะครับ ตัวหนังสืออาจจะเป๋ไปเป๋มานะครับ เพราะว่าถือกล้องคนเดียวนะครับ ไม่สวยนะครับ ก็1ลิตร700มิลลิลิตรนะครับ น้ำกระเจี๊ยบ ต่อไปก็น้ำลำไยลำไยนะครับ ใส่น้ำไปด้วยครูก็ลืมนะครับ น้ำลำไยนะครับ มีกี่ลิตรครับก็0ลิตรนะครับเขาไม่มีถึงลิตรนะครับ เหลืออีก400มิลลิลิตรถึงจะได้1ลิตรแต่อันนี้เขาได้600มิลลิลิตรนะครับเราก็เอามาบวกกัน บวกกันก็ บวกตามนะครับหลักหน่วย ไปหลัก10ก็7บวก3และทีนี้7บวก3ได้13ได้เป็นเลข2หลักนักเรียนอย่าเขียนลงไปเลยนะมันต้องทดแม้จะทดข้ามไปที่ลิตรก็ต้องทดนะครับ อย่าไปใส่23ตรงมิลลิลิตรนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่า อย่าไปใส่13นะครับ โทษทีเมื่อกี้บอก23มันบวกกันได้13นะครับ ก็1ลิตรบวกกับ ตัวทดไปนะครับก็เป็น2ลิตรนะครับ เราก็ดูนะครับ2ลิตร300มิลลิลิตร นะครับ มันก็ต้องน้อยกว่าน้ำส้มที่มีอยู่3ลิตรนะครับ เรารู้แล้วว่าน้อยกว่ามันจะน้อยกว่าเท่าไหร่ก็เอาน้ำส้มมาเมื่อกี้คุณครูจะเขียนน้ำส้มตรงนั้นไม่เอาดีกว่า เราต้องเอามาลบกันนะครับน้อยกว่าเท่าไหร่ก็จะเอาเป็น นะครับน้ำส้ม3ลิตร ความหมายของ3ลิตรก็คือมิลลิลิตรมันก็คือ0นะครับ ใส่เพื่อการลบง่ายก็ต้องใส่0ไป3ตัวนะครับให้มัน เป็นมีหลักในการลบนะครับใส่0ไป3ตัวครับมีหลักในการลบกับ2ลิตร300มิลลิลิตรนะครับ0จะกี่ตัวมันก็มีค่า0นั่นแหละนักเรียนแต่เราใส่ให้มัน สามารถลบกันตามหลักเพื่อไม่ให้งงนะครับก็ลบไป0ลบ0ก็เหลือ0 0ลบ3ได้ไหมลบไม่ได้ไปยืมมาตัวนี้โดนยืมไปเหลือ2ตัวนี้ยืมมาคู่กันมันจะเป็น10 10ลบ3เหลือ7ไอ้2ลบ2ข้างหน้าลิตรนะมันไม่มีอะไรแล้วนะครับมันลบกันเหลือ0ก็ไม่มี นะครับ ลบกันเหลือ0มันก็ไม่มีค่าแล้วมันก็700มิลลิลิตรนะครับมากกว่าหรือน้อยกว่านักเรียนก็หาดูเอานะครับได้หรือเปล่านะครับก็มีเพียง